UPDATE จูสึ Shenanigans New Character สึคุโมะ ยูกิพร้อมกับ nerf ตัวละครอิตาโดริยูจิก่อนไปดู อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิป ของพี่ไลด้วย ร้าน Bubble Shop ไก่ตันกุ้งคุ้มเริ่มต้นแค่ สิบ บาท บริการกด game pass map ดังๆ แค่พิมพ์ชื่อ ไอ ดี Roblox หรือถ้าอยากอัพเวลไวๆหาไอเทม map บล็อกฟุต และ map Fish พร้อมบริการฟาร์ม map ต่างๆ อีกมากมาย ปลอดภัยส่งของไว บริการครบจบในที่เดียว แวะดูก่อนที่ลิงก์ปักหมุดคอมเมนต์เลย มาผมเริ่มกันที่อัปเดตแรกเลยแล้วกันนะครับผมมา อัปเดตแรกนี้นะผมตัวลูคัสกายนะเพิ่มเอฟเฟกต์ เอ็ม วัน เข้ามาแล้วนะครับผมนี่เห็นปะอ่าอ่านี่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 แอนิเมชันไม่โหลดอ่าเป็นไงอุ้ยเท่นะเว้ยสีเขียว ดูดิตวัดตวัดอ่าก็เท่อยู่พี่รู้สึกว่ามันเท่กว่าตัวอื่นมากเลยว่ะไม่เอา <laughs> เวลา dash ก็จะมีปีกกระพือ <laughs> แล้วก็ท่าสามนี่จะมี finisher แล้วนะครับผมท่าสามของตัวลูคัสกายนะปั๊บนี่งำงำงำ <laughs> เยี่ยกัดเลยเหรอเดี๋ยวจะให้เห็นชัดๆมาผมอีกทีนะครับผมนี่เป็นไง <laughs> กระชากเลยนะครับผมตัวลูคัสกายก็มีประมาณเท่านี้นะครับผมอัปเดตถัดมานะผมจะเป็นในส่วนของตัวยูจินะยูจิเนี่ยจะไม่สามารถ perfect block ได้แล้วนะครับผมโอ้โหเสียดายว่ะมันมันโหดเกินเนี่ยผมไอตัว perfect block อะเวลาบล็อกเสร็จปุ๊บก็ตีแรงเลยนะครับผมติด back flash มามาลองกันเนี่ยเห็นไหมเวลามันบล็อกได้มันจะมีเสียงเนี่ยเนี่ยเห็นไหมมันไม่มันไม่ติด back flash แล้วตอนมันติด back flash นี่โคตรแรงนะครับผมอันนี้ไม่ติดแล้วนะก็โดน nerf ไปนะผมแต่ว่าไม่ไม่เท่าไหร่หรอกพี่ว่าตัวมันโหดอยู่แล้วนะครับผมอัปเดตถัดมาก็จะเป็นในส่วนของตัวซึคุโมะยูกินะครับผมอ่ะตัวนี้ก็จะมีสี่ skill เลยนะครับผมมาถึงมีครบเลยว่ะโคตรโหด skill R ยังไม่มานะพี่ว่ายังไม่มานะผม skill R แต่ว่าสี่ skill ก็รู้สึกว่าจะเล่นได้แล้วนะครับผมตัวนี้ก็มี เอ็ม วัน เข้ามาด้วยนะ เอ็ม วัน ก็จะมีเอฟเฟกต์นะเห็นไหมเอฟเฟกต์สีม่วงนะครับผมก็ประมาณนี้สำหรับส่วนของ เอ็ม วัน มาดู skill หนึ่งครับเดี๋ยวเสก dummy กันอ้ำครั้งที่สองดูเหมือนว่าจะต้องกดตอนที่ลูกบอลกำลังเด้งถึงตัวเรานะครับผมอาจจะกดยากหน่อยเดี๋ยวลองอีกทีอ่าไม่ยากไม่ยากลูกบอลกำลังจะเด้งถึงตัวเราให้เรากดอีกทีรู้สึกว่ามันจะกระเด้งมาหาเราด้วยนะในส่วนของตัวศัตรูนะครับ อ่าเขาจะประมาณนี้นะครับผม ไหนมันบล็อกได้หรือเปล่าวะ อ่ะ ลอง dummy block นะครับ อ่า โอเค โอเค ครั้งแรกบล็อกได้นะผม ส่วนครั้งที่สองบล็อกไม่ได้นะ มาดู skill สองกันบ้างครับผม skill สอง เตะตัดขานะครับผม แล้วก็งัดขึ้นนะครับผมอ๋อ ไม่ค่อยแรงนะครับผม เอามาอีกทีนะครับผม skill สอง บัม งัดขึ้นนะครับผม แล้ว combo ต่อยังไงวะ บล็อกได้หรือเปล่า dummy block นะครับผม ลอง skill สอง อ่า โอเค ฮิตแรกนะผมบล็อกได้ แต่ว่าฮิตที่สองบล็อกไม่ได้นะ ไปต่อที่ skill สามนะผม skill สาม อืม ยัดใส่ยเวทแล้วก็ต่อยเลยเหรอ ง่ายว่ะ <laughs> skill ง่ายเกินว่ะ บล็อกได้หรือเปล่า มาดูว่าบล็อกได้หรือเปล่า อ่า บล็อกไม่ได้นะครับผมเฮ้ย skill หนึ่งก็บล็อกไม่ได้ skill สองก็บล็อกไม่ได้ skill สามนี่แบบเต็มๆเลยนะ บล็อกไม่ได้นะครับผม skill ที่สี่นะครับผม บับเขาให้ อือหือ เสียบแล้วก็ฟาดนะครับผม อ่า จะใช้ตัวชิกิงามินะครับผม ตัวนี้นะครับผมที่ชื่อว่าการูด้าเนี่ย เสียบเข้าไปแล้วก็ฟาดเลย อ้อ เอาเรื่อง ไหนเอาคอยอีกทีคอยอีกที อืม ทะลุบล็อกหรือเปล่านะ เดี๋ยวพี่ลองทดสอบ ไป อ่า เชี่ย ทะลุบล็อกหมดทุก skill เลยเหรอ ให้เกินไปเปล่า เดี๋ยว อันนี้ก็ทะลุบล็อกนะครับผม นี่ก็ทะลุบล็อก อันนี้ก็ทะลุบล็อก โอ้โห อือ อ๋อ พี่ลืมบอกไปว่าตัวนี้เป็นตัวฟรีนะครับผม สามารถเล่นได้ทุกคนนะ อ่า เล่นได้ทุกคนนะครับผม skill I ยังไม่มา มาครับผม ทีนี้เรามาลองดู ulti กันบ้างนะครับผม มา ulti สาม สอง หนึ่ง ไป เฮ้ย เฮ้ย โอ้ เป็นหลุมดำเหรอ What อะไรวะ อะไรวะ ตายเหรอ เอ้า กูกด skill แล้วกูตายเหรอ เฮ้ย อะไรวะเนี่ย เอาจริงเหรอเนี่ย แล้วโดน skill ตัวเองตายเหรอ ไหนเอาใหม่ดิ รู้สึกว่าจะโดน one shot เลยนะครับผม อ่าโอเค ประมาณนี้ประมาณนี้ ไหน สาม สอง หนึ่ง ulti ชาร์จ อืม ชาร์จนานเกินนะ Black Hole อืม แล้วก็แตกด้วยครับผม โอ้โห สละชีวิตกลายเป็น Black Hole เนี่ย อะไรกันครับเนี่ยแล้วกูจะกด ulti เพื่ออะไรวะกูกด ulti ได้ครั้งเดียวกูไม่สามารถใช้ skill อื่นได้เหรอเขาอาจจะเพิ่ม skill ulti เข้ามานะผมภายภาคหน้านะ อันนี้คืออาจจะเป็นแบบใช้ไปก่อนอะไรอย่างนี้คิดอะไรไม่ออกกูใช้ไปก่อนนะครับผม <laughs> น่าจะเป็นแบบประมาณนี้นะอ่ะในส่วนของตัว สึคุโมะยูกิก็มีประมาณเท่านี้นะครับผมเป็นตัวที่ดีนะพี่ว่าเพราะว่ามันทะลุบล็อกนะครับผมแต่ว่าอาจจะ combo ยากหน่อยเดี๋ยวพี่ไปลอง combo ดูแล้วก็มี UPDATE เพิ่มเติมนะครับ UPDATE เพิ่มเติมเข้ามาในส่วนของตัว emote นะครับผม emote เนี่ยเพิ่มเข้ามาสี่ emote นะอ่า Paradise สอง Paradise สาม Special Disc แล้วก็ Gabby นะครับผมเพิ่มเสียงในการรอห้องนะครับผม Roulette นะเพิ่ม Setting นะครับผม Background Music นี่หรอเพิ่มเสียงเพิ่มเสียงได้นะครับ Music Effect อะไรก็เปลี่ยนเสียงเพิ่มเสียงได้นะครับเห็นไหมเพิ่มท่า Victory มาเหรอไหนท่าท่า Victory ท่า Victory คืออันไหนเอ่ยอ๋อนี่ไงท่า Victory นะครับผมท่า Victory จะเป็นการเป็นการกด emote ตอนที่เราชนะในในโหมด rank นะครับผมอันนี้จะเป็นการแบบมันจะใช้ให้อัตโนมัตินะครับผมมีอันเดียวนะครับผมแต่ว่ามันเข้ามาสามอันนะเข้ามาสามอันนะครับผมจะมี King of Curse อ่า Stand Stand Pro Domain Invasion นะครับผมจะมีสามอันนะแต่ว่าเขาให้ใช้ฟรีคืออันนี้นะครับผม King of Curse นะครับผมน่าจะเป็นของสุคุนะอ่ะโอเคแล้วก็จะมีกระบองสามท่อนอีกอันหนึ่งนะครับผมกระบองสามท่อนพี่หาไม่ได้ว่ะไม่รู้จะเอามารีวิวซะหน่อยกระบองสามท่อนสามารถทำลายได้แล้วนะครับผมหลังจากที่ทำลายแล้วมันจะปาได้สองครั้งอ่ะปาปั๊บปั๊บอ่ะเออแล้วก็บล็อกไม่ได้นะผมตอนนั้นอ่ะก็มีประมาณเท่านี้สำหรับตัว UPDATE นะครับผมเดี๋ยวพี่จะลองไปเล่นให้ดูนะครับผมตัวนี้ว่ามันจะตึงขนาดไหนนะครับผมตัวที่มี skill ที่บล็อกไม่ได้ถึงสี่ skill นะ โว้วโว้เฮ้ยเดี๋ยวประตูมัน bug หรือเปล่าวะ เฮ้ยโดนเตะใส่มองหน้ามองหน้า มองหน้าอยากโดนเหรอ จะเป็นละครรัดได้ปะ คอรัดได้เปล่า เฮ้ยมันเปิดติ อย่าเข้าไป เฮ้ยอ่าสวยแล้วมึงเปิดใครน้อง มึงเปิดใครมึงเปิดใคร นี่กระแทก เฮ้ยมันดีว่ะเฮ้ย skill มันเบาเกินว่ะ โอ้โดนกระชวก โอ้ยมันตีแล้วหนีอะไรวะ โอ้โหตัวนี้ให้เล่นฟรีไม่คนเล่นเต็มเลย นี่ กระแทกหน้าเจ็บอยู่ โอ้โหเตะไม่ทัน แล้วไปไหน หมู โอ้โดน เชื่อมันบล็อกไม่ได้ปะลืมไป นี่ กระแทกแล้วก็ back flash โอ้ไม่ใช่ กู <laughs> นึกว่ายูจิ อะไร โอ้โห โอ้โดนกระแทกตกแบบอีกแล้ว อ้า ulti ulti โดนไหม เชื่อไม่โดนใครเลยเหรอ <laughs> แม่งอติกดโดนยากชิบหายเฮียมันไม่กดปุ๊บแล้วออกเลยเหรอมันชาร์จนานเกินอ่ะเฮียไม่โดนใครเลยน้อง เฮียเขาหนีหมดอ่ะมันต้องแอบทำนะ